Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่เปียกคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แพนครับพี่ตั๊กครับ
ครับพี่เปียครับเช้าวันนี้เองหุ้นไทยเหมือนว่าไปทดสอบ 1,600 จุดได้แล้วนะครับแต่ว่าก็มีแรงขายทำกำไรออกมาเหมือนกันดูทรงแล้วก่อนวันหยุดวันพรุ่งนี้ฮะมีโอกาสหุ้นไทยจะถูกเทขายทำกำไรไหมครับที่
ครับ
1,600 จุดตรงนี้ฮะ
มีครับ มีครับ
ครับ
มั่นใจเลยนะคะ
มีครับมีครับ
จังหวะช็อตลับล่ะคะ ถ้าจะไหลลงไปแรงๆ เราประเมินไว้ยังไงบ้างคะ
ก็กำลังนั่งดูแถว1580อยู่ครับ
ค่ะ
อืม
ลึกพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ครับประมาณ
แต่ไม่ใช่เกิดวันนี้ใช่ไหมคะพี่เปียก
10 กว่าจุดนะครับ ไม่อาทิตย์นี้ครับ
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะฮะอ๋อ
ครับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์
ค่ะ
ครับ
จะได้ไม่ตกใจกันเยอะนะครับเผื่อมันลงไปมากกว่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ที่ 1,600 จุดนี่ถือว่าเป็นจุดทางจิตวิทยาเลยนะครับคือตอนนี้มันค่อนข้างที่จะโอเวอร์เกินกว่าพื้นฐานใช่ไหมครับพี่ในเชิงของ Index แล้วก็เชิงของราคาณตอนนี้ฮะ
ครับถือว่าตึงตัวแล้วกันครับ
อืม
ตึงตัวในแง่ของผลประกอบการที่ผ่านมานะครับ
อืม
แล้วก็ปีนี้ที่เขาคาดกันเนี่ย เขาคาดการประมาณสัก70 บาทคร่าวๆนะครับ
อืมอืม
70-80 บาทเนี่ยถ้าเราเอา20เท่าคูณเข้าไปมันก็ 1,600 อ่ะพอดีอ่ะ
อืมอืม
พอดีอ่ะ 1,600 20 80 บาทคูณ20เท่า
ค่ะ
PE นะครับของตลาดมันก็ทำให้ราคาเงินบาทอ่อนด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ไอ้นี่จะทำให้คนที่จะดันผ่าน 1,600 เนี่ยก็คือตัวฝรั่ง
ครับ
กับกองทุนซึ่งผมดูกองทุนเขาก็ซื้อมาขายไปนะครับไม่ได้ตั้งใจดันเท่าไหร่ ก็แปลว่าข้ามยากครับ
ค่ะ อ๋อ คือเงินบาทอ่อน
ข้ามยาก
ดอลลาร์แข็ง แสดงว่าต่างชาติก็จะไม่เข้าช่วงนี้
อย่างต้องรอให้มันอ่อนได้ที่ก่อนนะครับ
ใช่ไหมคะ
อืมฮึ
ค่ะ
ไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ตามดูแล้วกันพอมันเริ่มนิ่งๆครับอาจจะ31 31 50อะไรว่าไปนะครับ มันเริ่มไม่ไปไหนสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวฟันโฟมันจะเข้ามา
ค่ะ
อืมฮึเข้ามาด้วยปัจจัยอะไรเป็นตัวหนุนนำครับตรงนี้ฮะที่เรามอง
ไอ้นี่แหละครับคือปัญหาแล้วครับ
<laughs> คือ
เพราะว่าไอ้ตัวเลขกำไร quarter หนึ่งเนี่ยมันยังไม่ประกาศนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันต้องรอถึงไอ้ใกล้
หลังสงกรานต์เลยไหมฮะ
ไอ้พฤษภานะ
อืมฮึ
ค่ะ
มันในช่วงนี้มันจะเป็นช่องว่างอยู่อะ
อื่นๆใช่ไหมฮะ
อื่นๆอยู่มันก็จะเล่นตัวเล็กกันเนี่ยตัวเล็กก็ยังเล่นได้อยู่นะครับยังเรียนว่าใครอยากเล่นตัวเล็กก็เล่นไปไม่ได้มีสัญญาณอะไร
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะต้อง
อืม
จากหุ้นเล็กขนาดกลางไปเป็นหุ้นเล็กขนาดเล็กมากจนขนาดจิ๋วแล้วนะฮะตอนนี้มันก็ไม่มีตัวเล่นเหมือนกันนะ
หลัก
อืม
ผมก็นั่งดู
ต่ำบาทตอนนี้ก็เริ่มโลดแล่นนะคะ
เหลือ50 ตังค์60 ตังค์แล้วผมเห็นแวบๆเนี่ย
อืมฮึ
ค่ะ
มันก็ไปได้ระดับหนึ่งอะแต่ว่าจะไปไกลกว่านี้คงลำบาก สำหรับอินเด็กซ์ที่จะข้าม 1,600 นะครับ
ค่ะ
หนึ่งต้องรอผลประกอบการอย่างเดียวเลยสองต้องรอแรงซื้อจาก fund flow ซึ่งอันนั้นจะต้องอิงกับค่าเงินบาท
ค่ะ
ทำให้ในเดือนเมษาเนี่ยสัญญาณจะเป็นลักษณะเป็นการซึมลงจะเป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับ ภายใต้ตลาดที่มันซึมลงแล้วก็แนวรับที่เรามองไว้ 1,580 จุดเนี่ยครับมันมีตัวไหนที่เราพอสามารถลงไปเก็บได้ในช่วงที่ตลาดลงมารอเราไหมฮะ
มันเหลือพวกปันผลอย่างเดียวครับ
ครับ
ตอนนี้เหลือปันผลอย่างเดียวซึ่งผมก็ยังคิดว่าหลังจากเมษาคือตอนนี้เรามองดีว่า ซีเสิร์ผมก็มองดีนะครับมอง
อืม
ครึ่งปีหลังเนี่ยหุ้นน่าจะไปเพราะว่า earning เราน่าจะค่อยๆดีขึ้น
ครับ
อันนี้เรามองดีไว้ก่อนเพราะฉะนั้นผลประกอบการในเดือนในที่จะประกาศในเดือนพฤษภาครับ น่าจะออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดแล้ว
อืม
quarter 2ปีที่แล้วเราเนี่ยล็อกดาวน์เกือบทั้ง quarter เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทุกอย่างก็น่าจะดีตามที่นักวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานผมคาดเพราะฉะนั้น ปันผลเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้ฟรีอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
อืม
อืมปั้น
เพราะฉะนั้นตัวไหนที่จ่ายปันผลเนี่ยผมคิดว่าได้นะผมว่าซื้อได้โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารนะ
ครับ อืมฮึ
ค่ะ
เราก็ยังให้เก็บพวก K-Bank SCB แบงก์กรุงเทพอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เก็บเข้าไปในพอร์ตอันนี้คืออยู่ในพอร์ตได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืมฮึ
อยู่ให้เย็นใจ แล้วถ้าหากว่าเป็นตัวอื่นๆล่ะคะพี่เปียก
นอกจากแบงค์ฮะ
ค่ะ
นอกจากแบงก์ก็ยังมีปิโตรเคมีถ้าเรามองว่า
<laughs> ครับ
วัคซีนมันจะค่อยๆฉีดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้วทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมได้ครับ
อย่างตัวไหนบ้างคะ PTTGC
ตั ว PTTGC ตัว IVL ก็น่า
IVL
จะได้
คือตัวนี้เนี่ยอย่าง
อืม
PTTGC นี่เล่นรอบปะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นไปชนเกือบ70 ลงมาใหม่ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่เปียก
แนวรับอยู่ PTTGC นะครับแป๊บนะครับ
อืมฮึ
วันนี้ 62 บาท 25 สตางค์
คือไอ้หุ้นประเภทเนี้ยมันขึ้นไปที่70 บาทแล้วมันลงมาแล้วถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องซื้อตอนลงแบบนี้แหละ
ค่ะ
อืมฮะลักษณะเล่นรอบนะฮะ
แนวรับอยู่ที่60ถึง62เนี่ยครับไม่ไกลจากนี้ละ
ครับขอ
ค่ะ
IVL อีกตัวครับพี่เปียกฮะ
IVL นะครับ IVL อยู่ตรง43ถึง44ครับ
เข้าได้นะฮะ
อืม
แถวๆนี้เลยครับก็คือขออีกต่ออีกสักนิดนึงอะไร
ใกล้ละ
เออต่อรองราคานิด
อารมณ์ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
นึง
ประมาณนี้
เดี๋ยวรอจังหวะขายของดัชนีก็สามารถช็อปหุ้นพวกนี้ได้เลยนะคะ
<laughs> ครับ
คิดว่าคือวันไหนถ้ามีลบแรงๆเนี่ยเก็บ
ค่ะ
ครับ
พวกนี้เข้าพอร์ตได้
อืมครับโอเคครับ
ได้เลยค่ะ
คือมันไม่ได้แย่ขนาดแบบตกลงไป แบบลึกอะไรเงี้ยแหละครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
มันปรับเพราะรอข้อมูลบางอย่างที่เป็นปัจจัยบวก
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะพี่เปียคะ
โอเคครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ ยังคงเล่นอยู่บน PE นะ ปีปัจจุบันนะคะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไตรมาส1กำไรออกมาเรียบร้อยแล้วดูดีขึ้นนะคะไตรมาส2ดีต่อ
ใช่ เออ
เดี๋ยวพอครึ่งปีหลังเขาก็จะมองไปที่
ครับ
PE ปีหน้าแหละ
ใช่พอ PE มันขยับลดลงเนี่ยก็มีโอกาสที่
<laughs> ค่ะ
Index จะกลับเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะว่าบรรดากองทุนเขาก็อิงจากตัว
ค่ะ
Index ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเองเย็นใจได้นะครับรอกันหยอก่อนนะฮะก่อนที่มีปัจจัยใหม่ๆข้อมูลอะไรที่พี่เปียกได้บอกมานะครับ
ค่ะ